สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาพิจารณาวิเคราะห์ดวงชะตากันไปในแต่ละด้าน เนื่องจากในเดือนสิงหาคมนี้มีดาวหลายดวงที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีนะคะ และการดูดวงนั้นก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นแนวทาง เราจะได้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะในระยะเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงที่มีดวงดาวได้ทำการโคจรโยกย้ายหลายดวง และดาวแต่ละดวงนั้นก็ย่อมส่งผลส่งอิทธิพลที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งดาวที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายก็ประกอบไปด้วย ดาวพระพุธ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์ ดาวพระเสาร์ และดาวพระพุธก็จะทำการโคจรโยกย้ายอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายเดือนการโคจรโยกย้ายของดาวแต่ละดวงนั้นนะคะ จะส่งผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูอย่างมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะอิทธิพลจากดาวใหญ่อย่างดาวพระเสาร์ที่ได้ทำการโคจรวิปริตผิดเพี้ยน โคจรถอยหลัง กลับเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีกุม ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม และอิทธิพลของดาวพระศุกร์ อิทธิพลของดาวพระอาทิตย์ก็จะส่งเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ให้สามารถหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆนานาไปได้นะคะ เรามาพิเคราะห์พิจารณาถึงอิทธิพลของดาวแต่ละดวงกันก่อนค่ะ สมัยขอเริ่มต้นที่ดาวแรกนั่นก็คือดาวพระพุธ ดาวพระพุธนั้นนะคะ ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ในวันที่ สาม สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาค่ะ อย่างแรกเลยชาวธนู ต้องระมัดระวังการมีปัญหากับเพศตรงข้าม ต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่รัก ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูด การสื่อสาร การเจรจาการพิมพ์ การเขียน การวิพากษ์วิจารณ์ ต้องระมัดระวังให้ดี เพราะบางทีคุณก็แค่พูดในข้อมูลที่มันเป็นจริง แต่กลับกลายเป็นว่าคุณอาจจะเผลอพูดแรง พูดตรงนะคะ จนทำให้คนรอบข้างเขารู้สึกไม่ดีจากคำพูดคำจาของคุณ อาจจะก่อเกิดศัตรูได้โดยที่คุณไม่รู้ตัว ชาวลัคนาราศีธนูคะให้ระมัดระวังความผิดพลาดทางการงาน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการใด หน่วยงานใด สายงานใด หรือจะเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ตาม ก็ต้องพึงระมัดระวังในแง่มุมของการงานให้มาก เพราะว่าดาวกัมมะมาอยู่ในเรือนมรณะนะคะ แต่สิ่งที่ส่งผลอย่างโดดเด่นนั่นก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะแต่จะเปลี่ยนในด้านใดชาวลัคนาราศีธนูแต่ละคนแต่ละท่านก็อาจจะเจอกับบริบทที่แตกต่างกันออกไป บางคนย้ายงาน บางคนย้ายแผนก ย้ายตำแหน่งนะคะบางคนก็อาจจะทำโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งจบลงไปแล้ว แล้วกำลังจะทำสัญญาเริ่มต้นทำโปรเจกต์ใหม่แนวนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับดาวดวงถัดมาที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีธนูค่ะในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์โคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระอาทิตย์เองก็เท่ากับว่าดาวพระอาทิตย์จะได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีนั่นเองนะคะเมื่อดาวสุภะเข้มแข็งแบบนี้ก็จะส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากยิ่งขึ้นสมัยขอแบ่งการพิจารณาออกเป็นสองช่วงนะคะเพราะว่าในช่วงปักแรกของเดือนสิงหาคมดาวพระอาทิตย์เนี่ยยังโคจรอยู่ในราศีกรกฎอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตามันเป็นช่วงที่จะมีคนแทงข้างหลังมีคนติฉินนินทาค่ะในระยะปักแรกมีคนคิดไม่ดีกับคุณมีคนมาพูดจาใส่ร้ายป้ายสีนะคะหรือว่าอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณถูกหลอกถูกโกงนะคะหรือทำให้คนอื่นมองคุณไม่ดีหรือมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณอาจจะไปทำอะไรผิดกฎผิดเกณฑ์ผิดระเบียบรวมไปถึงผิดกฎหมายในช่วงปักแรกของเดือนสิงหาคมก็ต้องระมัดระวังการกระทำของตัวเองนะพอเข้าสู่ระยะปักหลังค่ะหลายสิ่งหลายอย่างมันคลี่คลายแล้วก็แล้วก็จะเริ่มดีมากยิ่งขึ้นลงตัวมากขึ้นอะไรที่มันเคยผิดพลาดคุณสามารถแก้ไขได้ในช่วงนี้จากที่มีคนเคยมองคุณไม่ดีเขาจะมองคุณดีขึ้นเขาจะให้เครดิตให้ความน่าเชื่อถือต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูมากขึ้นเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่มีขั้นมีตำแหน่งนะคะจะเป็นช่วงที่คุณได้รับการยกย่องสรรเสริญท่านใดที่กำลังเรียนต่อศึกษาต่อก็จะมีเกณฑ์ได้ประสบผลสำเร็จกับการเรียนนะคะได้เรียนในระดับสูงขึ้นกว่าเดิมหรือมีโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเช่นครูอาจารย์รุ่นพี่คอยชี้แนะแนวทางคอยผลักดันตัวคุณนั่นเองค่ะ และดาวดวงถัดมาที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในเดือนสิงหาคมนี้ก็คือดาวพระศุกร์ค่ะดาวพระศุกร์สำหรับชาวลัคนาราศีธนูถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณค่ะดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาในช่วง ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะการมาของดาวพระศุกร์นี้ก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคเป็นราชาโชคที่อยู่ในเรือนมรณะหมายถึงทรัพย์มรดกนะคะหมายถึงการสูญเสียแต่ได้บางสิ่งบางอย่างมาทดแทนเพราะฉะนั้นคุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของมรดกการสืบทอดกิจการต่อจากครอบครัวรวมไปถึงศัตรูต่างๆแพ้ภัยศัตรู อาจจะไม่สามารถเข้ามากล้ำกรายอะไรคุณได้ไม่สามารถมาเล่นงานคุณได้นี่ก็เป็นจังหวะหนึ่งที่น่าจับตามองดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนะคะจะมุ่งหน้าเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาตัวคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองหลายคนหลายท่านนะที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูอาจจะได้โชคได้ลาภจากของเก่าได้โชคได้ลาภจากมรดกนะคะหรือว่าอาจจะมีบุคคลเก่าๆในอดีตอยู่ๆเขาก็มาส่งเสริมมาผลักดันดวงชะตาของคุณเป็นเพื่อนเก่าเป็นหัวหน้างานเก่าอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ต้องลองสังเกตสังการดวงชะตาของตัวเองดูนะดาวพระศุกร์เป็นดาวลาภะด้วยนะคะก็อาจจะมีโชคจากความเป็นความตายด้วยก็ได้ค่ะ ถัดมาจากนั้นค่ะคือดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของชาวลัคนาราศีธนูในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรวิปริตผิดเพี้ยนโคจรถอยหลังหรือโคจรพักองศามาอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาค่ะเมื่อดาวการเงินโคจรถอยหลังมาอยู่ในเรือนสหัชชะแบบนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีนะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับคนรอบข้างเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหาย connection เครือข่ายนะหรืออาจจะมีการใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางที่มากขึ้นชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่ไม่ได้วางแผนการเงินนะมีโอกาสช็อตได้ นะคะแล้วในช่วงนี้ไม่เหมาะเลยที่จะให้คนอื่นหยิบยืมเงินนะคะในจังหวะที่ดาวการเงินโคจรถอยหลังแบบนี้แต่สิ่งที่ส่งผลดีคือคุณมีเกณฑ์ได้เงินเก่าค่ะมีเกณฑ์ได้เงินค้างคาเงินเคลมประกันเงินตกเบิกมีเกณฑ์ได้เงินจากมรดกทรัพย์สินมีเกณฑ์ได้รับเงินจากคดีความนะคะการเรียกร้องความยุติธรรมอะไรต่างๆมันมีโอกาสประสบผลสำเร็จได้ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่ดาวพระเสาร์โคจรถอยหลังมาแบบนี้มันหมายถึงรายจ่ายนะเมื่อคุณหารายได้ได้มากคุณก็มีรายจ่ายมากตามมันเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่แปรผันตรงกันมันมีเรื่องให้จ่ายมีเรื่องให้ใช้เงินอยู่ๆก็มีเรื่องให้เสียเงินประมาณนี้เป็นต้นนะคะ และดาวดวงถัดมาค่ะที่ได้ทำการโคจรยกย้ายอีกครั้งหนึ่งในเดือนสิงหาคมนี้นั่นก็คือดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนกัมมะและดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีธนูนะคะได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีกรกฎหลุดพ้นออกจากเรือนมรณะของดวงชะตาก้าวเข้าสู่ราศีสิงห์ก้าวมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตานับว่าในระยะปลายเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่ดวงชะตาฟ้าเปิดอย่างมากสำหรับชาวลัคนาราศีธนูอะไรที่มันยังไม่ราบรื่นยังไม่เรียบร้อยมันจะเรียบร้อยในช่วงปลายเดือนเพราะฉะนั้นในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางกลางเดือนเนี่ยคุณต้องอดทนหน่อยนะไม่ว่าจะเป็นการอดทนทำงานมันอาจจะต้องแก้แล้วแก้อีกโดนติโดนว่านะคะหัวหน้างานยังไม่พอใจลูกค้างานเอ่อลูกค้าที่ออเดอร์งานยังไม่พอใจมีความขัดแย้งเกิดขึ้นกับคนรอบข้างรอบตัวแต่พอเข้าสู่ช่วงปลายเดือนหลายสิ่งหลายอย่างมันดีขึ้น นะคะผลงานของคุณเป็นที่ยอมรับความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานก็ดีขึ้นดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์มาเจอกันอยู่ในเรือนสุภะมีชื่อเสียงมีลาภยศเกียรติยศมีคนพูดจาถึงคุณในทางที่ดีนะคะการติฉินนินทาน้อยลงไม่ได้หมายความว่ามันจะหมดไปนะแต่มันน้อยลงคนจะส่งเสริมมากขึ้นเป็นประมาณนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูคะลำดับต่อมางานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสารการเข้าสังคมกันอยู่หน้ากล้องพิธีกรครูอาจารย์นักถ่ายทอดความรู้นะพ่อค้าแม่ขายอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ต่างๆล้วนแล้วแต่จะได้รับอิทธิพลดีๆจากดาวพระพุธที่โคจรออกจากเรือนมรณะของดวงชะตาค่ะ ต่อมานะคะเรามาพิจารณากันไปในแต่ละด้านสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในแง่มุมของการงานกันก่อนเลยนะคะดาวพระอังคารได้ทำการโคจรสถิตอยู่ในเรือนการงานและได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรถือว่าเป็นพลังที่เข้มข้นมากส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูมีความกระตือรือร้นมีความเร่งรีบในการทำงานมีการรับผิดชอบงานที่ท้าทายมากยิ่งขึ้นบางคนก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้งานที่ต้องใช้ความสามารถสูงอาจจะเจอกับงานที่ไม่คุ้นชินไม่คุ้นเคยในบางครั้งแต่สมัยก็เชื่อว่าชาวลัคนาราศีธนูจะรับมือได้ งานใดที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความคิดการใช้เหตุใช้ผลการจัดโครงการหรือแม้แต่งานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีชาวลัคนาราศีธนูจะสามารถหยิบจับทำได้สำเร็จนะคะเป็นช่วงที่ดวงดาวค่อนข้างที่จะส่งเสริมงานในลักษณะนี้และพอปลายเดือนที่ดาวพระพุธเข้ามาสมทบกันกับดาวพระอาทิตย์ในราศีสิงห์ก็จะเป็นจังหวะที่คุณนั้นถูกชื่นชมค่ะถูกยกย่องสรรเสริญค่ะหรืออาจจะมีคนเข้ามาเอ่อให้เครดิตให้ความน่าเชื่อถือใครที่ทำงานออนไลน์ก็จะสามารถผลิตคอนเทนต์ที่มันเป็นไวรัลหรือว่าถูกใจคนหมู่มากมากยิ่งขึ้นเป็นในลักษณะนี้นะงานการพูดการเขียนการสื่อสารจะมีความโดดเด่นอย่างมากนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ถือว่าในระยะปลายเดือนเนี่ยเป็นจังหวะที่ดวงชะตาฟ้าเปิดเลยทีเดียวนะคะ สำหรับด้านการเงินการทองกันบ้างค่ะชาวธนูดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระโคจรวิปริตโคจรไถหลังอย่างแรกเลยคุณต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีนะให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงให้ระมัดระวังการใช้เงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องใช้กับใช้เงินไปกับเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์นะคะหาเงินได้มากก็จริงแต่ก็มีรายจ่ายมากตามและดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์ก็ยังอยู่ในเรือนมรณะด้วยตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะคะก็จะส่งผลทำให้คุณเจอกับของเสียของพังเครื่องใช้ไฟฟ้าของใช้ภายในบ้านชำรุดผุพังหรือมีคนมาหยิบยืมคุณและทำให้คุณอึดอัดทำให้คุณลำบากใจแบบนี้ก็ได้นะคะหากชาวลัคนาราศีธนู มีคดีความมีข้อพิพาทนะในช่วงต้นเดือนเนี่ยถ้าหลีกเลี่ยงการเจรจาได้หลีกเลี่ยงก่อนพยายามดึงเกมให้มาให้มาเจรจากันในช่วงปลายเดือนจะดีกว่านะคะดวงชะตาของคุณในช่วงปลายเดือนจะเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากกว่าในช่วงปักแรกนะคะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่ของความรักความสัมพันธ์ค่ะชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ในช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณแสดงออกต่อคนรักคู่รักน้อยหรืออาจจะอยู่ในช่วงที่ มีบางอย่างที่ปกปิดซึ่งกันและกันหรืออาจจะอยู่ในช่วงที่ มีความหึงหวงมีความเข้าใจผิดมีบางเรื่องที่คุณไม่สบายใจแต่ไม่กล้าพูดตรงๆกับคนรักคู่รักมันทำให้บริบทของของความสัมพันธ์มันดูอึมครึมบรรยากาศของความสัมพันธ์มันอาจจะดูหม่นหมองสักหน่อยนะคะดังนั้นชาวลัคนาราศีธนูเมื่อได้ยินแบบนี้ก็พยายามปรับตัวปรับใจนะคนโสดมีโอกาสพบรักแบบไม่เปิดเผยค่ะอาจจะเจอกับคนที่เคยมีตำหนิมาก่อนเช่นเคยแต่งงานมาก่อนเคยผ่านการมีบุตรมีลูกมาก่อนอย่างนี้เป็นต้นหรือชาวธนูอาจจะเจอกับชาวต่างชาติเลยก็ได้นะคะอาจจะเจอกับคนที่อยู่ทางไกลทางต่างประเทศเลยก็ได้หรือเจอกันผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์เป็นต้นค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่มีความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ในสถานะคลุมเครือนะ ในระยะนี้มันเหมือนกับว่าเป็นไฟบังคับที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วว่าคุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้หรือว่าจะหยุดความสัมพันธ์นี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะมันเหมือนกับมีเหตุการณ์มาเป็นไฟบังคับว่าจะจะต้องเลือกแล้วนะจะต้องตัดสินใจแล้วนะอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลำดับต่อมาค่ะถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของสุขภาพชาวลัคนาราศีธนูคะคุณมีเกณฑ์เหนื่อยจากการทำงานหักโหมงานหนักไม่ค่อยได้พักผ่อนเท่าที่ควรให้ระมัดระวังความดันโลหิตการปวดศีรษะไมเกรนแล้วก็เรื่องของระบบย่อยอาหารด้วยค่ะอุบัติเหตุให้ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะใกล้หรือระยะไกลก็ไม่ควรชะล่าใจค่ะเพราะมันจะมีเรื่องของความใจร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูดาวพระอาทิตย์มาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีธาตุไฟนะคะก็อาจจะส่งเสริมทำให้คุณมีความใจรีบใจร้อนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดการคิดการตัดสินใจหรือการขับรถขับราค่ะ ท่านใดที่มีเวลาอยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทานนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำบุญเกี่ยวกับการถวายน้ำดื่มนะคะการถวายเครื่องกรองน้ำหรือสังฆทานยาอย่างนี้เป็นต้นค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูชาวธนูท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ